เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer กับเกมเจ็ดบาปแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ แล้วก็เป็นตัวละครประเภท buff ที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับแล้วก็ใน patch ในอนาคตด้วยก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับตัวนั้นก็เป็นตัวละครกิลธันเดอร์เขียว ซึ่งตัวเนี้ยก็มีน้องๆนะครับหลายคนเหมือนกันที่ขอกันมาอยากให้ผมรีวิวนะครับว่าตัวเนี้ยน่าปั้นไหมนะครับมันเก่งยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงตัวมันกัน โอเคกิลธันเดอร์เขียวเนี่ยจะมีจุดเด่นนะครับทางด้านของการ buff จาก skill สองนี่ skill นี้จะเป็น skill buff นะครับแต่ว่า skill เนี้ยจะไม่เหมือนกับตัวเฮลบลัมเขียวนะตัวเฮลบลัมเขียวเนี่ยจะเป็น buff ทางด้านของ status โดยรวมนะครับของโจมตีแต่ว่าตัวละครเนี้ยจะ buff โจมตีล้วนนะครับก็คือพลังโจมตีล้วนเลยนะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากเป็นตัวละครที่ buff เยอะที่สุดในเกมแล้วนะหมายถึง buff โจมตีนะเป็น buff ที่เยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ แล้วมันแตกต่างยังไงกับเฮลบลัมเขียวเฮลบลัมเขียวเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับเมื่อกี้ก็คือตัวมันเนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถ buff ตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตีซึ่งมัน buff ไม่เยอะ เพราะว่ามัน buff แบบกระจายไงกระจาย status ของโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็น crit damage critical โจมตีเจาะเกราะก็คือมัน buff แบบกระจายตัดซึ่งมันจะน้อยกว่าการ buff แบบโจมตีล้วนอย่างของกิลธันเดอร์เขียวนะครับนะ แล้วถามว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับในการ buff ตัดโจมตีเนี่ยผมก็ยังมองว่ากิลธันเดอร์เขียวดีกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับคือ buff ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากนะ ถ้าจะไปลงดันเนี่ยคือแบบ โคตรแรงนะครับหรือไม่ก็ลง PVP เนี่ยก็แรงนะแค่ขั้นแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แรงแล้วนะครับถ้าเทียบกับเฮลบลัมเขียวเดี๋ยวเราไปดูเฮลบลัมเขียว อืม เฮลบลัมเขียวเนี่ยเห็นไหมว่าจะเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตีนะครับของทั้งทีมต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยมากนะถ้าเทียบกับ buff ของระดับ เอส เอส อาร์ นะครับคือมันน้อยมาก สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเท่ากับ base ต่ำสุดของ skill ของกิลธันเดอร์เขียวเลยอืม ผมเลยมองว่ากิลเขียวเนี่ยมี buff ที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่ง ส่วน skill แรกของตัวกิลธันเดอร์เขียวเนี่ย ก็ถามว่ามันแรงไหมก็ไม่ค่อยแรงเป็นตีหมู่แล้วก็สร้าง damage สองเท่าแก่ศัตรูที่มี buff มันก็ไม่ค่อยแรงนะเพราะว่าหน้าที่หลักๆของตัวมันเนี่ยก็คือการ buff นะครับล้วนเลยเป็นตัวละครที่เอามา buff ล้วนนะครับเป็น damage ไม่ได้ถ้าเกิดท่านไหนที่แบบอยาก buff ด้วยแล้วก็เป็น damage ด้วยผมว่ามัน มันไม่ได้นะครับ <laughs> นะเอามา buff อย่างเดียวดีกว่า skill สองก็ว่าดีแล้วเรามาดู passive passive ก็ดีอืมเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับป้องกันของอัศวินพวกพ้องก็คืออัศวินทีมเรานะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน PVP ซึ่งมันเยอะมาก เป็นการเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับป้องกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นป้องกัน ต้านทานคิ อดทนนะครับ อะไรอีกอะ ไอ ไอพวกตัดที่เกี่ยวข้องกับป้องกันอะทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยมีความถึกมากขึ้นเยอะนะ จาก passive นี้นะครับ แต่ว่า passive เนี้ยข้อเสียมันอยู่ที่คือมันทำงานแค่เฉพาะใน PVP เท่านั้น ถ้าไปลงดันเนี่ยมันไม่ได้นะครับ passive นี้จะไม่ทำงานนะ อืม แล้วก็ passive เนี้ยยังสามารถทำงานได้ในช่อง sup ด้วย ซึ่งถ้าเกิดตัวมันเนี่ยอยู่ช่องที่สี่เนี่ย passive นี้ก็จะทำงานเหมือนกัน แล้วคำถามที่ว่ากิลเขียวเนี่ยมันสามารถลงบอส หมายถึง Raidboss นะ ตัวไหนได้บ้าง ผมว่ามันลงได้หมดทุก Raidboss นะครับ บอสแดงก็ได้ บอสเทาก็ได้ บอสกระต่ายก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดระดับ Hell เนี่ย มันบังคับให้ใช้แค่ธาตุสีเขียว ซึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าตัวกิลเขียวเนี่ย มันสามารถลงได้แค่บอสเทา แล้วก็ในเซิร์ฟเกาหลีที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็ใช้เป็นตัวหลักด้วยในการลงบอสเทาระดับ Hell นะ เป็นตัวที่ boost damage ให้ทีมได้เยอะมาก ต้องบอกว่ามากจริงๆ แล้วก็ถ้าใครที่แบบคิดลังเลว่า เอ้ย จะปั้นดีหรือเปล่า มันเป็นแค่ตัว เอส อาร์ เอง มันจะปั้นคุ้มไหม เพราะว่า base stat ที่ไม่รวมกับอุปกรณ์เนี่ย ผมถือว่าน้อยนะ แต่ว่า skill ของมันเนี่ยดีมาก ดีกว่า base stat ของมันอีก skill buff อะนะ ดีกว่าเยอะนะครับ คือถ้าเกิดลังเลว่าจะปั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ปั้น อย่าคิดเยอะนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้ยาวจริงๆ ใน patch ของเกาหลีตอนนี้ก็จะมีคนใช้กิลเขียวอยู่นะ เป็นตัว sup นะครับ แล้วก็ใช้ลง Raidboss เทาระดับ Hell เนี่ย ดีมาก เป็นตัวหลักเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครซีรีส์กิลที่ดีสุดแล้วนะครับ ในกิลธันเดอร์ทั้งหมด ดีกว่ากิลแดง เอส เอส ไอ ไอกิลแดงที่เป็นแท้งอะ่ะ เพราะว่าในช่วง patch หลังๆไปเนี่ย ตัวละครที่เป็นแท้งเนี่ยมันก็ออกมาเยอะแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไดแอนเขียว วาเลนตีเขียว กิลแดงก็หมดสภาพไปนะครับในอนาคตนะ แต่ว่ากลับกันนะครับ กิลเขียวเนี่ยมีคนใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> เหมือนกับตอนที่ patch แรกๆเลย ใช้ยังไงก็ใช้อยู่อย่างนั้นอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันมันดีไง <laughs> มันดีคนก็ใช้เยอะนะ เออ ส่วนอุปกรณ์ที่แนะนำเนี่ยจะเป็นป้องกันนะครับหนึ่งเซต แล้วก็เลือดหนึ่งเซต หรือไม่ก็ป้องกันล้วนนะ แต่ว่าเซตเนี้ยผมใส่มาเพราะไม่มีไง <laughs> ไม่มีอุปกรณ์นะ ก็เลยใส่แบบแก้ขัดไปก่อน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นป้องกันล้วนนะสามเซตนะครับ ก็สรุปนะครับ ตัวกิลเขียวเนี่ยมีหน้าที่หลักก็คือการ buff อย่างเดียวนะครับ เป็น damage หลักไม่ได้ เพราะว่ามันโจมตีเบา แล้วก็สามารถเอาไปลง Raid Boss ได้ แต่ว่าบอสเทาเนี่ยเป็นกรณีพิเศษก็คือลงระดับ Hell ได้ ส่วน PVP เนี่ยก็เป็นตัว sup ก็เอาไปอยู่ในช่องที่สี่นะครับ เป็นตัว sup นะ เดี๋ยวผมจะไป test buff ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันดีจริงไหม เอาเป็นดันพิเศษแล้วกัน นี่ Special Dungeon อ๋อแล้วก็ถ้าพูดถึงเฮลบลัมเขียวเนี่ยที่ผมบอกว่ากิลเขียวดีกว่าเฮลบลัมเขียวเนี่ยในปัจจุบันนะถ้าใจพูดถึงเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันหายไปนานมากแล้วนะ ไม่มีใครปั้นนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะกากอืมทั้ง skill แล้วก็ passive ไม่ค่อยเก่งอ่ะคนไม่ค่อยปั้นกันตั้งแต่ patch แรกๆแล้วนะโอเคมา ที่ขั้นแรกนะครับนี่ buff ไป เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีความแรงขนาดไหน ตอนนี้พลังโจมตีของดัตอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ผมจะใช้ดัสโจมตีนะครับ ปึ๊บ เพิ่มพลังโจมตีมานี่ ตีดอกละ หนึ่งหมื่นแปดพัน เลยอะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เลยอะโคตรแรงนะครับถ้าเทียบกับเลเวลแล้วก็ของนะ ที่ขั้นสองเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะดองไปจนถึงบอสนะครับนะยังไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยแล้วกันนะครับไปดูตอนที่มัน buff ขั้นสามนะว่าจะแรงขนาดไหน โอเคครับผมมาเดี๋ยวผมจะใช้ skill แบบไม่มี buff ไปก่อนนะครับนี่ หนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยแบบมี buff นะครับหนึ่งครั้งอ่ะ ดูซิว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ หมื่นแปดพัน เดี๋ยวดูนะ อ่าขั้นสามนะครับโอ้ สามหมื่นสามพัน คือเพิ่มขึ้นมาเยอะมากก็เป็นตัวละครที่สามารถ boost damage ให้กับเพื่อนได้ดีมาก
その弱さが敗因だ。
โอเคนะครับเรียบร้อยโอ้โหได้สร้อยด้วย <laughs> อย่างดีแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปลง พี พี ให้ดูนะครับ แต่ว่าทีมผมตอนนี้ แล้วก็ระดับของ พี พี เนี่ย ยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ลงไง เลยน้อยนะ อยู่ที่ silver มั้งตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะทดลอง passive นะว่ามันดีจริงไหมนะครับมันเพิ่มตาที่เกี่ยวข้องกับป้องกันให้ทีมเราเนี่ยเยอะมากน้อยขนาดไหนนะโอเคกดไป อีกฝ่ายมีดัสเขียว คิงฟ้าแล้วก็น้องเสเบตแดงตอนนี้กิลเนี่ยอยู่ที่ช่องที่สี่ก็คือช่อง sup เดี๋ยวเรามาดูป้องกันนะครับนี่ เห็นไหมว่าเพิ่มตาที่เกี่ยวข้องกับป้องกันเนี่ย เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมอ่าเห็นไหมเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ โอเคนะครับ ไป ตีไปเฮ้ย <laughs> ไม่ทันแล้ว ยังไม่เลือกเป้าโจมตีนะครับตีไปก่อน <laughs> แต่ก็แต่ก็ถือว่าตีถูกตัวนะเพราะว่าผมจะเล็งน้องอลิซาเบธเนี่ยแหละนะครับ ดิวมานะครับ หมื่นสองพัน ตีเซเดอร์ฟ้านะครับ แล้วก็น้องเอลิซาเบธนะครับตีดัสเขียว โอเคสเลเดอร์ฟ้านะครับตีน้องเซเบตไป นี่ stand ไป stand by me ตี หกพัน ยังไงครับอีกฝ่ายอ่าอีกฝ่าย stand มา stand ของเมลดัสเนี่ยมัน มันแก้ทางง่ายไง เนี่ยเห็นไหม อีกฝ่ายแช่แข็งมาก็จบแล้วนะครับ อืม อ่ะ ตีไป ตีไป ตีดัชเขียวไป ปึ๊บฟับ ปึ๊บฟับ หนึ่งหมื่น สาบหินไป โอเค มา บันแดงมา ยังมีคนใช้บันแดงอีกเหรอ ในช่องซับเนี่ย <laughs> ยังไง โอ้โห สาบหินรัวๆ สาบหินรัวๆเลย แล้วก็คิงฟ้าเนี่ย ในแพทช์เนี้ยมัน มันดีตรงที่ว่าอย่างนี้ครับ สามารถลบ buff แล้วก็โจมตีได้เลย ใน turn นั้นนะครับ ถ้าเป็น patch แรกๆเนี่ย มันโจมตีไม่ได้ไง มันต้องรอ turn ต่อไปนะครับ ถึงจะโจมตีได้นะ แต่ว่าใน patch เนี้ย มันโจมตีได้เลยนะครับ ถ้าเราลบ buff นะ ก็เป็นเรื่องดี <laughs> นะ ไอ้พวกตัวที่แบบแช่แข็ง สาบหิน stun อย่างเงี้ย ก็โดนแก้ทาง เราปล่อยให้เขาใช้ skill ไป เราจะไม่สนใจ นี่ ฮีนมาฮีน ต้องฮีนก่อน
シャスティフォルだいはち形態パレンガーデン。
ยิงฟ้ามี ulti แล้ว ดูซิว่าเขาจะเล็งตัวไหน อืม อดทนนะครับ ติดอดทน <laughs> ติดอดทน เพราะว่ามี passive ของกิวเขียวอยู่ไง มันเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับป้องกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเพิ่มตัดอดทนไปด้วยนะ มันเลยถึกนะครับ stand มา แล้วก็ตีไป ตีบันแดงไป อ่ะ โอเค ประมาณนี้ โบะนะครับ หมื่นสาม ยังไงอีกฝ่าย อืม อดทน <laughs> ติดอดทน ทีมถึกขึ้นเยอะเลยนะครับ ในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย ใน PVP ของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย ก็ยังมีคนใช้กิลเขียวอยู่นะ เออ ถือว่าใช้ได้นะครับตัวเนี้ย เรียบร้อยนะครับ ชนะแล้ว โอเคนะครับ easy นะ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นระดับ silver ไง
もう
เลยง่ายนะครับ
休んでいいんだ。
ถ้าไปถึงระดับ master หรือว่าแชมเปี้ยนเนี่ย ก็จะไม่ง่ายอย่างนี้ <laughs> แต่ว่ากิลเขียวเนี่ย ก็ยังใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ผมมีทีมที่จะมาแนะนำอีกทีมหนึ่งนะครับ เป็นทีมมนุษย์ ก็ถ้าเกิดท่านไหนที่มีบันเขียวเนี่ย ก็ใช้บันเขียว เอาเซอร์แดง เจริโก้เขียว แล้วก็ตัว sup เนี่ย เป็นกิลธันเดอร์เขียวก็ได้ เป็นยังไงทุกท่าน skill เขียวดีไหม <laughs> ผมว่ามันดีนะ แล้วก็มัน buff โจมตีแรงด้วย ถ้าจะเทียบ skill buff เป็น damage เนี่ย ก็เป็น damage ที่แรงที่สุดในเกม เหมือนกับดักเขียวเลย ปั้นได้ปั้นคุ้มใช้ยาว คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปผมคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับ ส่วนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม